สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการประกอบกรงแมวยี่ห้อ NWFOREST นะครับเป็นกรงแมวขอบไม้ สาม ชั้นครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าเราจะประกอบกันยังไง ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะนำตัวตัวมุมตัวนี้นะครับมาวางไว้ที่ที่ถาดรองก่อน กว้างๆก็ได้ หลังจากที่วางตัวมุมเสร็จแล้วนะครับแล้วก็นำตัวตะแกรงที่อยู่ในกล่องนะครับตอนแรกพับอยู่อย่างนี้ เราก็แค่กางมันออกมา ปึ๊บ แล้วก็เอาไปสวมใส่กับมุมที่เราวางไว้ครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำตัวแผ่นชิ้นข้างหน้านะครับ ตัวนี้นะครับก็ไปเสียบ แค่นี้เลยง่ายมาก เสร็จแล้วเราก็นำไอ้ตัวตัวล็อกแบบนี้นะครับ มาล็อก วิธีล็อกเราก็ ตะแคงแบบนี้นะครับ ตะแคงแบบนี้แล้วก็สวมเข้าไป ปึ๊บ บิดอย่างนี้ นี่ครับบิดให้มันตรงเส้นนี้นะครับแล้วก็ดันขึ้น ปึ๊บ เราก็จะล็อกแบบนี้นะครับสี่ตัว ใส่หมุน แล้วก็ดันขึ้น ปึ๊บ แค่นี้เลยง่ายสุด ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวรองระหว่างกรงครับสี่ตัว เอาไปสวมใส่ตรงมุม ตรงนี้ครับ ตรงนี้ สำหรับขั้นตอนต่อไปเลยนะครับหลังจากที่ประกอบชั้นล่างเสร็จแล้วเราก็จะใช้ไม้ตัวนี้นะครับสองตัว จะมี สลักอยู่ตรงนี้ ตัวนะครับสลักบนล่างแบบนี้นะครับเราจะนำไม้ใส่กับกรงนะครับโดยที่เอาสลักแบบนี้ลงด้านล่างนะครับแล้วเราก็ สวมไปแบบนี้ ปึ๊บ แล้วกดลงไป นี่ออกแรงนิดนึง แบบนี้ เสร็จแล้วก็จะใส่ข้างนะครับก็เล็งให้มันตรงกันแล้วก็ใส่เลย ดันให้มีเสียงเรียบร้อยครับแล้วก็โอเคเราก็จะทำแบบนี้จนครบสามชั้นเลยนะครับ ในชุดมันจะมีเป็นเดือยพลาสติกตรงนี้นะครับมันจะมีมาให้ทั้งหมดหกตัวเป็นตัวเดือยล็อกระหว่างไม้สองชิ้นนะครับแต่ว่าเราเราไม่ต้องใส่ตัวเดือยก็ได้ครับเพราะว่าไม้เนี่ยครับมันยึดอยู่กับตัวกรงอยู่แล้วครับมันแข็งแรงอยู่แล้วครับหลังจากประกอบกรงสองชั้นแบบนี้เสร็จแล้วนะครับชั้นที่สามมันจะพิเศษหน่อยมันจะไม่เหมือนกับชั้นอื่น สำหรับชั้นที่สามนะครับ ชั้นที่สามตัวเหล็กมันจะมีแบบนี้นี่ครับตัวเหล็กมันจะมีเป็นเป็นเป็นเกลียวข้างบนนะครับเราเกลียวมันขึ้นนะครับเสร็จแล้วก็เอาแผ่นตัวนี้นะครับด้านบน มาปิดข้างบนนี้ครับ เสร็จแล้วก็ใช้น็อต เป็นหกเหลี่ยมแบบนี้นะครับสี่ตัว หมุนใส่ ใส่แบบนี้ทั้งทั้งสี่รูเลยครับ ในชุดมันก็จะมีเป็น ประแจหกเหลี่ยมนะครับเล็กๆแล้วก็เอาประแจนะครับมาไข ไขเล็กๆตรงนี้ครับแล้วก็ไขเข้าไป พอประกอบชั้นที่สามตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะยกขึ้นข้างบนครับ ก่อนจะยกขึ้นนะครับก็อย่าลืมใส่เป็นตัวรองฐานลงมาแบบนี้ครับ ใส่เสร็จแล้วเราก็ยกขึ้นเลย หลังจากยกขึ้นทั้งสามชั้นเสร็จแล้วครับเราก็จะเอาตัวนี้ครับเป็นตัวล็อกเราก็จะล็อกระหว่างชั้นชั้นเลยครับ ขั้นตอนการล็อกผมก็จะล็อกจากด้านข้างก่อนนะครับ อันนี้เราก็จะยกกรงขึ้นนิดนึง ปึ๊บก็ใส่เข้าไป ไว้ ใช้ด้านข้างใช้สองตัวพอครับ เสร็จก็ดันเหมือนเดิม เสร็จแล้วใส่ด้านข้างเสร็จแล้วก็ใส่ด้านหน้าข้างหน้าก็ยกขึ้นนิดนึง อย่างนี้ครับ เราจะใส่แบบนี้ไว้ทั้งสี่มุมก่อนนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดล็อกเข้าไปนะครับ หลังจากใส่แบบนี้ครบทั้งสี่มุม ทุกชั้นแล้วนะครับเราก็ไล่ล็อกมันครับ ต่อไปเราก็จะเอาแผ่นไม้ตัวนี้นะครับมาใส่กับตัวยึดตัวนี้โดยเอาตัวนี้นะครับคว่ำลงไปแล้วก็ใช้น็อตตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไป ตัวแผ่นไม้ที่ให้มาในกล่องมันจะยังไม่มีรูนะครับเราต้องมา ไขเจาะรูเอานะครับ นี่มีคนช่วยด้วย เอ้ยเล็บติดแล้วเนี่ย หนึ่งแผ่นเราก็จะไขทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับไขแบบนี้ทุกแผ่นเลยหลังจากเราใส่น็อตทั้งสี่ตัวแบบนี้เสร็จแล้วครับเราก็จะเอามาใส่เราก็จะเอามาประกอบเข้ากับกรงนะครับใส่เข้าแบบนี้นะครับแบบนี้ นี่นะครับ นี้ แต่ว่าแผ่นสามเหลี่ยมเราก็จะยึดไว้ตรงประมาณนี้ คือเราสามารถออกแบบได้ครับว่าแต่ละชั้นเนี่ยครับเราจะเอาวางไว้ตรงไหนครับเวลาเราใส่แผ่นไม้แล้วมันติดกับตัวล็อกตัวนี้นะครับแล้วก็ เอาออกแล้วเราก็ปรับเลื่อนได้ครับนี่ เราก็จะเลื่อนไปหน้าไปหลังก็ได้ นี่ แล้วก็ใส่ อย่างนี้เรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้น็อตตัวนี้นะครับมาหมุนล็อกระหว่างแผ่นครับ เราก็จะหมุนล็อกแบบนี้นะครับทุกชั้นเลย เรียบร้อย เดี๋ยวสำหรับวิธีการใส่ประตูนะครับเราก็เอาสลักแบบนี้นะครับสวมเข้าไปเราก็จะเล็งให้ตรงกันนะครับแล้วก็ สวมไปเลย โบะเสร็จต่อไปเราก็เอาตัวล็อกแล้วก็หมุนออก แล้วก็มาใส่กับประตูนับเข้ามาซี่ที่หนึ่งซี่สอง สวมซี่ที่สอง ชรับแล้วก็หมุนล็อก โอ้โคตรง่ายเลย เวลาล็อกเราก็บีบปุ๊บเวลาจะเปิดเราก็กดเพราะว่าเราก็จะใส่แบบนี้ทั้งหมดอีกสองตัวที่เหลือนะครับในกรงก็จะมีเป็นเปลแมวแบบนี้นะครับให้แถมให้ไปด้วยแล้วก็ใส่เข้าไปเลย วิธีใส่ก็ง่ายมากครับมันจะเป็นแบบนี้ครับแล้วก็ ไปแล้วก็กด ว่า ง่ายมาก เสร็จเรียบร้อยตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วหมดแล้วนะครับ ที่เหลือเราก็จะนำเป็นอ c เซสซอรี่ของมันนะครับเป็นพวก อะไรอะที่ให้อาหาร เสาข่วน แล้วก็ กระบอกน้ำ ติดเข้าไปในกรงได้ เรามีอะไรแล้วก็เอามาติด สำหรับวิธีการประกอบกรงแมวขอบไม้สามชั้นวันนี้ก็เสร็จแล้วครับประกอบง่ายมาก